สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้จะมาร้อยมาลัยซีกกล้วยไม้ให้ดูนะครับ เราจะใช้เป็นกล้วยไม้สีพีชนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คืออันแรกก็คือเข็มนะครับ เป็นเข็มดำยาวเบอร์สิบเก้าหรือเบอร์สิบแปดก็ได้นะครับ มีเข็มดำ มีกล้วยไม้สีพีชนะครับ แล้วก็มีวัสลีนสำหรับทาเข็ม ไม่ให้เข็มฝืดนะครับ ก่อนที่เราจะร้อยนะครับ เรามาทำแป้นก่อนนะครับ แป้นรองเข็มในการร้อยมาลัยครับ เอาใบตองชิ้นเล็กๆมานะครับ พับมันจะมีด้านปลายกับด้านแข็ง หรือด้านโคนนะครับ พับใบตองทำมาให้มันตั้งฉากนะครับ แล้วก็พับด้านแข็งทบลงอีกรอบหนึ่ง ต่อไปก็พับด้านที่ ที่เป็นที่เราพับทบมาหันเข้าไปหาด้านที่เป็นด้านอ่อนนะครับ ด้านปลาย พับพอพับได้สักระยะหนึ่งนะครับ เราจะต้องเอาตัวแข็งเนี่ยสอดเข้าไป ก่อนที่เราจะสอดเราก็ตัดปลายออกก่อนนะครับ ให้มันแหลม เพื่อที่จะสอดได้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไป ถ้ามันฉีกหรือว่าอะไรมันก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็จะได้แป้นแล้ว แล้วก็ตัดส่วนขี้เกินออก มาวิธีการร้อยเลยนะครับ ทาวัสลีนให้เต็มเข็มเลยนะครับ แล้วก็เสียบแป้น มาลัยซีกกล้วยไม้จะอันวันนี้จะร้อยแบบล้วนนะครับ ไม่มีลาย ชั้นแรกเราต้องเอานำกล้วยไม้มาเด็ด บางคนอาจจะถนัดใช้กรรไกรเด็ดนะครับ แต่อันนี้ผมเพื่อความรวดเร็วนะครับ จะใช้เล็บมือฉีกหรือเอาเล็บฉีกเลยนะครับ ฉีกให้ได้ความยาวพอสมควรนะครับ เพื่อที่เวลาเราร้อยกลีบกล้วยไม้ มันจะไม่ต้องมีส่วนเกินหรือมีหางเกินออกมา กล้วยไม้ร้อยง่ายครับ แค่จับกลีบมาแล้วก็ใช้นิ้วบีบเข้า แล้วก็จับส่วนปลายให้มันตรงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เสียบลงมาร้อยเลย ชั้นแรกมาลัยซีกกล้วยไม้ชั้นแรกจะใช้กล้วยไม้ห้ากลีบนะครับ อันนี้กลีบที่สอง กลีบที่สาม กลีบที่สี่ แล้วก็ กลีบที่ห้า พอร้อยห้ากลีบลงมาแล้ว ให้มันอยู่ในลักษณะของครึ่งวงกลมนะครับ ชั้นต่อไปจะเป็นชั้นที่ใส่ต่อขึ้นมาจาก ชั้นที่เป็นห้ากลีบ ก็คือเราจะใส่สับหว่างระหว่างกลีบ ที่อยู่ห้ากลีบ ช่องสับหว่างมันจะมีทั้งหมดสี่ช่องนะครับ ก็ร้อย กลีบกล้วยไม้ไว้สี่กลีบ หรือบางคนจะถนัดร้อย แบบนี้คือร้อยไว้รอ ให้ครบแล้วก็ค่อย ดึงลงมา หากลีบด้านล่างก็ได้นะครับ นี่คือร้อยไว้สี่กลีบ เมื่อชั้นที่สองเราจะใส่สี่กลีบนะครับ คือร้อยติดเข็มมารอไว้ก่อนเลย ได้สี่กลีบแบบนี้แล้ว ก็ร้อยลงมาในช่องที่เป็น ช่องสับหว่างด้านล่าง ช่องช่องระหว่างกลีบด้านล่างนะครับ สอง สาม สี่ มันก็จะอยู่สับหว่างระหว่างกลีบด้านล่างแบบนี้ แล้วชั้นต่อไปที่เราจะต้องร้อยก็คือ ชั้นที่เป็นห้ากลีบนะครับ ว่าการร้อยมาลัยซี่ กลีบเลขคู่กับกลีบเลขคี่มันก็จะสลับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้สี่กลีบแล้วชั้นต่อมาก็เป็นห้ากลีบนะครับ นี่จะได้ห้ากลีบแล้ว กลีบแรก เวลาเราเอาลง มาหา ชั้นด้านล่าง กลีบที่หนึ่งก็ต้องตรงกับกลีบที่หนึ่งของชั้นที่เป็นห้ากลีบด้านล่างเหมือนกันนะครับ ให้มันตรงกัน หนึ่ง แล้วกลีบมันก็จะสับวาง กับกลีบที่เป็นสี่ชั้น เอ้ยที่เป็นชั้นกลีบที่มีสี่ชั้น อันนี้สอง สาม สี่ ห้า แถวต่อไป จากห้ากลีบแล้วก็เป็นสี่กลีบนะครับ อันไหนที่มันกลีบมันไม่ยาวก็ไม่ต้องดึงห่างออกก็ได้นะครับ แต่อันไหนที่กลีบมันยาวก็ดึง ออกสักนิดนึง โอ้ผิด อ่าเมื่อกี้ลงเป็นห้ากลีบแล้วทีนี้ก็ลงเป็นสี่กลีบนะครับ แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ จากสี่กลีบแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ชั้นต่อมาก็เป็นห้ากลีบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากห้ากลีบต่อไปก็เป็นสี่กลีบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ร้อยแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆจนได้ความยาวตามต้องการนะครับ จะสังเกตลักษณะของมาลัยซีกนะครับ มาลัยซีกจะอยู่ในลักษณะของครึ่งวงกลมนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังอันนี้จะแบนนะครับ ก็ควรระวังในการร้อยมาลัยซีกนะครับชั้นที่ ร้อยลงมาแล้วระวังอย่าให้ ด้านหลังมันแอนออกมาเกินนะครับ เพราะที่เวลาเราไป ใช้เป็นมาลัยติดผมหรือไปรัดพาน ส่วนที่แอนมันจะทำให้ ลักษณะของพานเรามันไม่สมดุลนะครับ นี่เราก็ร้อยเรื่อยๆนะครับ จน เราได้ความยาว ที่เราต้องการ เดี๋ยวจะมารูดให้ดูนะครับ ใน ลักษณะการรูดมาลัย ใส่เชือก จะเป็นยังไง อันนี้ก็ ใกล้จะได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะครับ
คืนฝัน
นี้พอเราร้อยได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็ปิดแป้น เสียบแป้นไปข้างบน อีกอันนึง นะครับ ไลซี่ของเราก็ได้แล้ว อันนี้ อันนี้จะเป็นลักษณะด้านหน้านะครับ ด้านหลัง ด้านหลังที่ เราร้อยเสร็จมันก็จะเป็นลักษณะแบนราบสักหน่อย ทีนี้มาดูขั้นตอนการ รูดใส่ เชือกนะครับ จะใช้ ด้ายดิบนะครับ อันนี้เป็นหลอดใหญ่ เราก็สามารถ หลอดใหญ่แล้วเชือก จะมีลักษณะใหญ่สักนิดนึงนะครับ เราก็สามารถใช้แบบสองเส้นได้นะครับ เอาด้ายดิบนะครับ มาต่อ มาสอดใส่ด้านหลังของ เข็ม เวลาจะใส่ในตูดเข็มนะครับ ให้เราจับด้ายเสร็จปุ๊บ ให้เราบีบ บีบด้ายดิบไว้ บีบจนไม่ให้เห็นนะครับ แล้วก็เอาตัว ตูดเข็ม บีบเสร็จ แล้วก็ตูดเข็ม สอด วางดันเข้าไป แค่นี้ วิธีการใส่เชือก แบบง่ายๆนะครับ ดึงใช้เชือกตามความยาวที่เราต้องการเลยนะครับ แล้วก็ตัดออก ก่อนจะรูดเราก็ต้องทา วัสลีนอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้รูดง่าย จับให้หน่อย นารูดก็ ใช้ครีมหนีบตรงปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ประคองมาลัย แล้วก็ให้อีกฝั่งหนึ่งดึงออกไป โอเค นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดเชือกออก นี้ เราก็จะได้มาลัยซีกแล้วหนึ่งเส้น สามารถนำเอาไปติดผมเจ้าสาวได้นะครับ หรือเอาไปประกอบ ในพานบายศรีพานขันหมากได้นะครับ ถ้าใส่พานบายศรีหรือใส่พานขันหมากเราก็ต้อง ร้อยส่วนที่มันยาวกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง DIY Baysri ด้วยนะครับ ครั้งหน้ามีคลิปวิดีโออะไร จะมาทำให้ดู ให้เพื่อนฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ